สมาคมชาปนก,กิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสากรอมทรัพย์ครูไทยหรือสอสอคอสอสอคส,ออสวัสดิการของคนสหกรเอื้ออาทรและห่วงใหญ่กิดแก่ คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตคือสัจธรรมของชีวิตที่ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ไ<ป>การจากไปของพ่อหรือแม่<ป>นอกจากจะเป็นเรื่องเศร้าของทุกคนในครอบครัวเพราะต้องสูญเสียคนที่รักอย่างประทันหันแล้วยังเป็นภาระที่หนักอึ้งสำหรับทุกคนในครอบครัวที่ยังคงต้องใช้ชีวิตต่อไป เพราะต้องใช้เงินค่าใช้จ่ายในพิธีและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมาอีกมากมายไม่นับถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวันที่ทุกคนในครอบครัวยังคงต้องใช้ชีวิตกันต่อไปคงจะดีไม่น้อยถ้าคุณได้เตรียมหลักประกันไว้ให้ครอบครัวเพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายกับภาระที่ไม่คาดคิดกล่านั้นได้บ้างการชาพนกิจสงเคราะห์หรือ การสมัครเป็นสมาชิกชาปนกิจสงเคราะห์ช่วยคุณได้การชาปนกิจสงเคราะห์คือกิจการที่บุคคลหลายคนตกลุงเข้าร่วมกันเพื่อทําการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดก,การศพหรือการจัดก,การศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุ้คลใดผุคคลหนึ่งที่ตกลุงร่วมกันนั้นถึงแก่ความตายและมีได้ประสงค์จะหากําไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน สสออคเเกิดขึ้นจากแนวคิดองค์กรวิชาชีพครูและสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัดเป็นเจภาพการจัดตั้งนำโดยดรกกดอสำราญนายกสมาคมคนแรกและคณะผู้ก่อตั้งยื่นขอจดทะเบียนเมื่อวันที่1 4กุมภาพันธ์พุทธศักราช2553 ต่อนาทียประจำท้องที่เทศบาลนาอานอำาเภอเมืองจังหวัดเลยและจัดประชุมใหญ่สาม,มัญประจำปีครั้งแรกที่โรงแรมบิสมอนจังหวัดนนทบุรีเมื่อจัดตั้งสมาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ประกาศรับสมัครสมาชิกไม่จำกัดอายุจ่ายเงินส่งคอบหกแสนบาท มีสมาชิกเสียชีวิตตั้งแต่ปีพุทธศัก,กราช2553ถึงพุทธศัก,กราช2563จำนวน21,685รายจ่ายเงินส่งคอสมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งสิน้นเป็นเงิน13,138,419.30 0้าน7 8บสตางในปีพุทธศัก,กราช2563สมาคมก้าวสู่ทศวรรษที่2 ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสมพลตานติสันติสมนายุกสมาคมและคณะกรรมการดำเนินการชุดที่6เจ้าหน้าที่สมาคมและสูบสานงานจำนวน1250สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสสคที่เคารพรักทุกท่านท่านครับอีกวาระหนึ่งของการประชุมสามัญประจำปี2563ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่จะนำเสนอและสรุป งานในรอบปีบัญจีให้ท่านได้รับทราบผมอยากเรียนว่าในรายละเอียดของการแจ้งท่านทราบนั้นคงมีวาระการประชุมที่แจ้งท่านทราบอย่างละเอียดผมเพียงจ่สื่อความเข้าใจกับท่านทั้งหลายว่ากรรมการชุดที่6ที่มีผมนั่งเป็นผู้นําอยู่นี้ท่านครับต้องขอขอบคุณศูนย์ประสานงานขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจกันในการทําในการบริหารงานให้สสคออนียนำไปสู่ความ มั่นคงและย,ยั่งยืนโดยคำนึงถึงจำนวนสมาชิก3 0 0,000กว่าคนเป็นหลักผมเรียงท่านว่าธรรมิบาลเป็นหัวใจของการบริหารของสมาคมสสคอในยุคนี้ครับนิติศาสตร์กฎหมายเป็นหลักประกาศเป็นหลักข้อบังคับเป็นหลักกฎหมายระเปียบทั้งหลายเป็นหลักทั้งสิ้นในการบริหารนิติธรรมเราต้องการให้สมาชิกทุกคนมีผลประโยชน์มีมีส่วนได้ส่วนเสียเท่าเทียมกัน ท่านไม่ต้องกังวลเราเน้นย้ำโดยเฉพาะกรรมการพี่ใหญ่ทั้งหลายที่เข้าอยู่ในคณะเน้นย้ำว่าทํำยังไงนะครับให้ผลประโยชน์ถึงสมาชิกอย่างสมบูรณ์และสมาคมมีความมั่นคงในเรื่องความโปร่งใสท่านครับถูกเน้นย้ำและตอกย้ำโดยคณะกรรมการ<ๆ>เพื่อนคณะกรรมการด้วยกันว่าเราต้องทําด้วยน้ําเสียงที่ดีเราต้องสร้างให้องคอ์กรนั้นเกิดความเชื่อมัน่นเันความโปร่งใสนั้นผมเรียนว่า ชัดเจนครับท่านครับเราจะไม่ทําอะไรคุมเคลือการมีส่วนร่วมกรรมการเราและสนยนประสานงานเรามีอะไรปรึกษาหารือครับท่านครับปัญหาเราแก้ร่วมกันกรรมการที่บริหาร30คนในชุดที่6รู้เท่ากันอะไรไม่รู้เราขุดมาให้รู้เราต้องรู้ตรงกันไม่มีการที่จะไม่รู้ไม่ได้ตัดสินใจร่วมกันครับหลายครั้ง ท่านเพื่อนสมาชิกกรรมการบอกเอาเรื่องนี้มอบให้นายกเลยผมไม่นําผมไม่รับครับท่านครับผมบอกว่าไม่รับขอให้เป็นการตัดสินใจร่วมกันทุกเรื่องจะเป็นเรื่องเองินเรื่องคนท่านครับเราจะต้องรับรู้และตัดสินใจร่วมกันเพราะฉะนั้นผมเรียนกับเพื่อนสมาชิกเลยว่าผมจะไม่มีทางผิดพลาดด้วยตัวคนเดียวเพราะผมไม่ตัดสินใจคนเดียวเพราะผมจะอิงการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของกรรมการและของผู้คนทั้งหลายที่มีส่วนได้เสียการ บริหารที่เรามองว่าเมื่อทําแล้วต้องมีการการตรวจสอบได้ท่านครับสสคตรวจสอบด้วยคณะผู้ตรวจสอบภายในในหนึ่งทศวรรษเราขอตั้งท่านขอตั้งไว้เพื่อตรวจสอบภายในและผู้ตรวจบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชี3ชั้นครับท่านครับและเพื่อสมาชิกก็ตรวจสอบตนเองได้ด้วยข้อมูลในสมาร์ทโฟนว่าการเงินของท่านจะเหลือเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่หนึ่งปีหมดไปเท่าไหร่และจ่ายเงินมาแล้ว อยู่ในสถานะใดท่านรู้หมดครับถ้าไม่รู้สามารถสอบถามได้ความคุ้มค่าท่านครับงบประมาณปีนี้เราตั้งไว้เมื่อปี6-3เราใช้งบปมาณเหลือจากการที่วางแผนไว้ถึง20ล้านนั่นคือความมุ่งมั่นของคณะกรรมการชุดที่6นะครับผมอยากจะเรียนกันทั้งหลายว่าไม่ใช่ว่ผมเป็นหัวคือนายกเท่านั้นแต่ผู้นําที่แท้จริงคือคณะกรรมการทุกคนโดยเฉพาะผู้อาวุโสที่เป็นกรรมการมาหลายปี ได้บอกผมถึงแนวทางถึงอุปสรรคถึงปัญหาแล้วให้วางโจทย์เพื่อแก้ปัญหาคำตอบได้คำตอบทุกคำตอบที่คณะกรรมการผู้บร็นวุโสที่ผมต้องเคารพและมองบอกท่านทั้งหลายว่าครับท่านครับคือคุณนาประการของท่านที่ได้สร้างให้องคอ์กรที่เกิดความเข้มแข็งเราทําโจทย์และมีคําตอบตรงโจทย์หมดครับท่านครับเาะฉะนั้นผมเรียนฝากไว้ว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดบ้างเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเจตนา และจะไม่มีเจตนาอื่นใดในเชิงที่ผิดนั้นความคุ้มค่าเนี่ยผมเรียกัท่านทั้งหลายว่าดูจากงบประมาณได้นะครับแค่เช่นเดียวกันในปี64ปี65นั้นซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดที่จะสานต่อท่านเราฝากกันไว้ว่าการมีส่วนร่วม4ปีหยุดปรับเปลี่ยนเวียนกันและให้ทั่วถึงสหกรขนาดใหญ่ควรมีส่วนร่วมในการบริหารนะครับเพราะองค์กรนี้สสคคือของพวกเราทุกคนครับท่านครับ แต่เราต้องให้โอกาสให้เกียรติให้เวลาของพวกเรามีโอกาสเข้ามาช่วยกันบริหารน,นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เราได้ร่วมมือร่วมแรงกันและพัฒนาองค์กรนี้ไปหวังว่าในอนาคตเราจะเราจะสืบสารนะครับสารต่อและก็ก่องงานใหม่ให้เกิดความมั่นคงยิ่งขึ้นตลอดไปครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพครับ ผมดิเลกเนยขมานุรักษ์ผู้จัดการสสคอซึ่งเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการเมื่อเดือนมีนาคม2563ขณะนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่มาครบหนึ่งปีพอดีซึ่งตรงกับสสคอก็บริหารกิจการมาครบหนึ่งทศวรรษสสคอได้มีการบริหารจัดการอย่างธรรมิบาลการตัดสินใจในการบริหาร ใช้รูปแบบของคณะกรรมกา,ารทั้งคณะด้วยแนวคิดที่มีส่วนร่วมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ทำงานเป็นทีมเป็นผู้มีประสบการณ์ในการบริหารสมาคมมุ่งเน้นความมั่นคงของสมาคมและสมาชิกเป็นหลักในเรื่องของการบริหารภายในในด้านเชิงระบบได้วางระบบการตรวจสอบของโปรแกรมของระบบบัญชีการเงินของแต่ละฝ่าย โดยเฉพาะการตรวจสอบประจำวันเพื่อความถูกต้องในส่วนของฝ่ายสำนักงานรับผิดชอบเกี่ยวกับงานบุคลากรงานธุรการงานพัสดุและงานประชาสัมพันธ์เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลสร้างความเชื่อมั่นให้กับศูนย์ประสานงานและสมาคมนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีการปฏิบัติงานได้รวดเร็วและถูกต้อง ในส่วนงานของฝ่ายบัญชีคืองานตรวจสอบเกี่ยวกับการรับจ่ายกับฝ่ายการเงินและฝ่ายทะเบียนโดยได้กระทบยอดเงินกับคนให้ตรงกรันเป็นปัจจุบันประจำวันและมีการปิดงบเดือนโดยมีผู้ตรวจบัญชีเข้าตรวจทุกเดือนแล้วนาเสนอต่อคณะกรรมการดําเนินการทุกครั้งเมื่อสิ้นปีก็ทําการปิดงบประจําปีโดยมีผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเข้าตรวจสอบและนําเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ จึงขอเรียนให้สมาชิกเชื่อมั่นในระบบการเงินบัญชีของสมาคมได้ดำเนินการโดยยึดหลักความถูกต้องเป็นหลัก ฝ่ายการเงินมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเงินของสมาคมทั้งหมดโดยปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับมีการแยกบัญชีเงินสงเพ์กับเงินบริหารอย่างชัดเจนและมีการตรวจสอบจำนวนเงินกับจำนวนคนโดยกระทบยอดกับฝ่ายทะเบียนและฝ่ายบัญชีเพื่อความถูกต้องเป็นประจำวันทุกวันมีการตรวจสอบจากผู้จัดการเฮรันยิกและแจ้งให้นายกสมาคมทราบ ในส่วนของฝ่ายทะเบียนและประมวลผลได้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับมีการจัดทำทะเบียนถาวรสมุดประจำตัวสมาชิกระบบฐานข้อมูลมีความถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบันสุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกสสอพทุกท่านได้เชื่อมั่นต่อการบริหารจัดการและการดำเนินงานของสมาคมซึ่งจะเป็นสวัสดิการของสมาชิกทุกท่านเพื่อความมั่นคงสืบต่อไปค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสสอ,อคอได้พัฒนาระบบโปรแกรมฉันภากิจสง่งะห์เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการจัดเก็บข้อมูลสมาชิกประมวลผลและสืบค้นข้อมูลเมื่อสมาชิกมาสมาัครเจ้าที่สามารถประทุกข้อมูลเป็นสมัครและออกใบเสร็จได้ทันที หลังนับสิทธ์แล้วสมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวข้อมูลผู้รับผลประโยชน์เพื่อส่งเคาะร่วงหน้าคงเหลือตลวจจนข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสมาคมปัจจุบันสมาคมมีการเพิ่มช่องทางการชรําระเงินส่งเคราะร่วงหน้าประจําปีโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเค์เตอร์เซอร์วิสเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกทุกท่าน เมื่อสมาธิถึงแก่ชีวิตโดยทายาทที่มีชื่อระบุในหนังสือแสดงเจตนาการรับเงินสงเคะ์จะได้รับเงินสงเคาสศพจำนวน600,000บาท ปัจจุบันสมาคมชพรกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสาวกออมทรัพย์ครูไทยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคารสดิกาชพรกิจสงเคราะห์สหกรณ์อมทรัพย์ไทยชั้น4เลขที่1 9 9ทับ8หมู่2นนองถนนคอนครอินตามบวนบางสีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ช่องทางการติดต่อสอบถามและการประชาสัมพันธ์สมาคมมีดังนี้ 1. เบอร์สำนักงานใหญ่02 496 1337เบอร์โทรสาร02 496 1338 2. เว็บไซต์ 3. อีเมล 4. เฟ c e b o o k 5. ไลน์ 6. ยูทู u 7. แอปพลิเคชัน